โอเคครับ มาดู Wildlands กันต่อเลยกับ เอ่อ Ghost Recon Wildlands นะครับผม ก็รอโหลดกันแป๊บหนึ่ง วันนี้จะพยายามไปเมืองใหม่ แล้วก็ไป ไปเริ่มภารกิจใหม่ของ Ghost ก็คือเอ่อเมื่อวานได้จบภารกิจเอ่อฆ่าบอสตัวอีกตัวหนึ่งไปแล้ว เอ่อฆ่าบอสที่ชื่อว่า Boston Reed ไปแล้วนะครับผมแต่วันนี้เดี๋ยวดูว่า จะไป จะไปต่อกับบอสตัวไหน ตัวไหนที่มันเล่นง่ายๆอะนะ เดี๋ยวดูก่อนว่า ว่าตัวไหนน่าเล่นกะโหลกไม่เยอะเท่าเท่าบอสตัวที่แล้ว แล้วก็ลองเข้ามาดูเมื่อวาน ลองดูดูเกินๆไปแล้วล่ะว่า ว่าเราจะเล่นตัวไหน แต่ว่าน่าจะ แต่จำชื่อไม่ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง อ่ะโอเค เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ มา โอเค มามาดูกันดิ คือเรายังอยู่ในเมืองนี้ แต่ว่าผมกำลังคิดอยู่ว่า some side mission ก่อนไหมอ่ะ เผื่อมัน อ่ะ โอเค some side mission ก่อนก็ได้ นะครับ แต่ว่ามันมี เราจะมี ไอ้นี่เปล่าวะ เราจะมีเฮลิคอปเตอร์ที่ดีๆหรือเปล่าวะ ไปดูดิ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์นี้มันมันมันดีไหมอ่ะ คอปเตอร์นี้มันดีอยู่นะ อ่ะ ไปไปเล่นไปเอาเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้ดีกว่า สองร้อยกว่าเก้าเอง สองร้อยกว่าเมตร
Eyes on a narco with a submachine gun, over by the truck.
อึ๊บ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 
They're gonna see you. Hold up.
อ่ะ ไป แม่งเกือบเกือบโดน เมื่อกี้เกือบโดน ตรงนี้เคยผ่านมาแล้วนะ ไม่ไม่น่ามีใครจับเรา ไม่มีไม่มีใครเดินลาดตระเวนแน่นอน นะครับ อ่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ ไป
Taking the bike.
We got a Sicario. Over there, next to the container.
Okay, we're still all right.
อ่ะอ่ะอ่ะ นี่เฮลิคอปเตอร์อยู่นู้นนะครับ ไปดูก่อนใช่น่าจะใช่ครับเขา โอ้ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ที่เราต้องการหรือเปล่าวะ ใช่เปล่าวะ
I'll fly.
Down. You're giving yourself away.
อืม ได้เปล่าได้ได้เฮลิคอปเตอร์ใช่แล้วเฮลิคอปเตอร์ที่เราต้องการเลยตัวนี้ เราไป เราไปสังหารตรงนี้ดีไหม อ่าโอเค track the convoy ถูกแล้วครับ ไปเลย
You really ought to let me drive.
ไปไปเราไป take care เรื่อง convoy กัน มาแล้ว นั่นไง อ่า ลงไป อ่ะ
Escort car has been destroyed.
อ่าเรียบร้อย
I'm engaging. Good hit on the helo.
อ่าเอาเลยครับหมดไปแล้ว
An armored vehicle is escorting
อ่ะ ยิงอีกหนึ่ง
Escort car. We don't hit civilians, dumbass. Get your fucking head on straight.
อ่ะ ยิงอีกหนึ่ง หมดหรือยัง อ่ะ ไม่ใช่ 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 เราไม่ยิงตรงนี้ เรายิง นี่
Fuck you do that for? That was a civilian.
เรายิงตัวนี้ อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ เราไม่ยิง เราไม่ยิง อ่ะ ไม่ ไม่ เราไม่ยิงนะครับ อืม ลงมาแล้ว ดีมาก อ่ะ ไปแท็กกันเลย ไปแท็กกันก่อน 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 ไปแท็กกัน
We got more tangos coming in.
อ่ะ ไปแท็กกันก่อน
Take cover.
เรียบร้อย
Truck acquired and it's topped off with.
เรียบร้อย เอ๊ะ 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 อ้าว โถ โดน แต่ว่าผ่านแล้ว mission ผ่านแล้วไม่เป็นไร เราไปต่อเลยตอนนี้ เรา ไปเลย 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 อ่ะ เราได้ เราได้ supply มาแล้วนะ เราได้ supply มาแล้ว อ้าว เฮ้ย มันก็รีบมาหน่อยสิ เฮ้ยเฮีย เออ มาหน่อย มาหน่อยเร็ว อ่ะ โอเค หมดแล้วครับ เรียบร้อย สบายบือมากเลยทุกอย่างนะครับ ผ่านไปด้วยดี อ้าว chopper โดน ทุกอย่างโดน เฮ้ย อย่าพึ่ง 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 อย่าพึ่ง
Sorry about this, brother, but I gotta have the car.
กูต้องการ มึง กูต้องการมึง อยู่ กูยังต้องการมึงอยู่
Out. Let's go.
อ่ะ โอเค เสร็จไปหนึ่งอย่างนะ เสร็จไปหนึ่งแล้ว เอาไงอีก เอาอันนี้อีก อ่ะ โอเค side mission vehicle drop off blow up the โอเค เอาอันนี้
Semana va a ser mucho viento.
ไปกัน
Hasta mañana.
Set. Let's go.
ไป อีก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโล ไม่ไกล ไม่ไกลครับ เออ ปิดเรดิโอก่อนรำคาญ เออ เออ ไม่เอา ไม่เอา ค่อยๆนะ ค่อยๆนะเงี้ ย ค่อยๆ
Shit balls.
ค่อยๆนะ ค่อยๆ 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 เออ มันจะได้ไม่ตกหล่น เออ เมื่อกี้ขนาดกราฟิก อะไรนะ graphic card ยังประมวลผลไม่ทันเลยคิดเอา แหม เกมขนาดนี้ อ่า โอเคครับ อีกประมาณสามร้อยเมตร สองร้อยเมตร อ่ะ blow up one of the entrance แล้วก็ไปแฮ็กสงสัยต้องไปแฮ็กต่อแน่เลย โอเค อ่ะ มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยตรงนี้ อ่ะ ไปดูกันดิ
Drone is airborne.
มีใครบ้างแถวนี้ อ๋อ มันไม่มีใครอ่ะ มันมีแค่ โอเค entrance อยู่ไหน โอ้ย ทางเข้า เอ้ย ทางเข้าไม่มีเลย เราต้องระเบิดทางเข้าอ่ะ อ่ะ ระเบิดก็ระเบิด อ่ะ โดดได้ไหม
Frag out.
ไประเบิดหน่อย ไป
Damn, they did not like the sound of that.
อ่ะ
Frag out.
โอเค
Shit, they spotted us.
ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน
Get down!
ขึ้นไปก่อน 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 แฮ็กระบบข้างบน ข้างบนต้องแฮ็กยังไง ตรงไหนยังไง อ่ะ มีอีกไหมข้างบนแฮ็ก แฮ็กระบบตรงไหน
I'm opening fire.
อ่ะ โอเค แฮ็กระบบก่อน โอเคเรียบร้อย
Anything to the cartel's colonies will give the rebels a reason to grow some balls.
ครับผมจบ ตอนนี้เราก็มายิงต่อครับ มีใครเหลืออยู่แถวนี้ไหม ยิงกันต่อเลย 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 ไหนอ่ะ โอ้โหเฮีย นี่แน่ หมดหรือยัง หมดแล้ว สบายจุง
Clear.
เสร็จแล้ว ไป ขึ้นเฮลิคอปเตอร์กัน ขึ้นเฮลิคอปเตอร์กันเลย โอ้โห ขึ้นเฮลิคอปเตอร์กัน แล้วก็ดู ดู mission ต่อไปมีอะไรไหม convoy มีไหม convoy นี่ convoy เย่ convoy อะสนุก เจอ เจอเฮลิคอปเตอร์ไปนี่คือ convoy อะสนุกบอกเลย เอาเลยครับ
I'm on. Let's go.
แหมเจอเฮลิคอปเตอร์ไปนี่คือ จบเลยอะ ง่ายๆอะ ไป ไปเลย อีกนิดเดียวเนี่ยแหละอีกประมาณเก้าร้อยเมตร แปดร้อยเมตร ตึ๊บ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 เจอแล้วให้มันออกมาออกมานอกเมืองก่อนมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู ออกมานอกเมืองออกมานอกเมืองเนี่ยเห็นไหม ก่อน <coughs> ตอนแรกจะบอกเราบอกว่าเราจะ เราจะ เล่นเล่น mission หลักแม่งไปมาไปมาแม่งเล่นเล่นได้แต่ไม่เริ่มเริ่มสนุกกับ mission รองฮะ
Escort destroyed.
อ่าเรียบร้อย
We got the fucking helo. Let's see what we can grab from that truck.
เอาเลยเฮลิคอปเตอร์ เสร็จแล้ว
We got an armed must be in convoy.
อ่ะ
Opening fire!
ยิง
Ah, shit, we've been spotted.
ยิง ยิงยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงยิง ยิงเลยครับยิงเลยยิงยิงยิงไปก่อน ค่อยๆเล็งค่อยๆยิงนะครับ ค่อยๆเล็งค่อยๆยิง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 ไปเลย ค่อยๆเล็งแล้วค่อยๆ ยิง
Don't hit the truck. Just hit a civilian.
ไม่เป็นไรนิดหน่อย อ่ะ อ่ะ ไหน อายา
Convoy security.
ไปไปก่อนไปไกลก่อน
We've got cartel soldiers.
ไปไกลก่อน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 ไป อ้าวโอ๊ตโดน
That thing's gonna explode. The captain's escaping.
เลยพังเลย แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไปก่อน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 ไปไกลก่อนไปไกลก่อนไปไกลก่อน ไปไกลก่อนมันจะ ไม่เป็นไรไม่ต้องเล่น mission นี้ก็ได้วะ แม่งยากแบบนี้นะ เราไปเล่น mission อื่นไหม Spotting เหรอ Track the drop เอ่อ track the drop site supply ลองไหมหรือว่าเรา ออกนี่ มานี่ดีกว่ามา ไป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 ก่อนไปก่อน โอ้โห คือมัน เล่นมันเล่นชุดใหญ่เลยอ่ะ
Put him in a bottle.
เพียบเลยพวกเนี้ยเพียบเลย โถบอกแล้วไปบอกแล้วให้ไป ให้ไป ให้ไปเล่น mission หลักก็ไม่ฟังกันดู เนี่ยมาเล่น mission รองก็อย่างเงี้ย ไหนอ่ะ chopper อยู่ไหนอ่ะ
Unidad on the cartel.
นี่ chopper อยู่ในนี้นี่ โอ้โห แล้วตรูจะโอ้โห เยอะมาก เยอะมาก อือหือมันมา มันมากันเป็นรางมันมากันกองทัพเลย อะไรของมึง sniper sniper เหรอ
Fucking sniper's got a zero. They got cartel reinforcements.
ยิงสิ ยิงสิ อ้าว sniper ยังไม่ตายจริงซะ ได้ยัง มันไม่โดน ไม่โดน อืมทำไมไม่โดนวะ โอ้ย ไม่เป็นไร โอ้โห เข้าได้
Sniper.
เข้าไม่ได้เหรอ เข้าได้ไหมนี่ไง นี่เฮลิคอปเตอร์เจอแล้ว เจอแล้ว เจอฮอแล้ว เจอฮอแล้ว อ้าว ขึ้นสิครับ ขึ้นสิ ขึ้นเลย ไม่ต้องสนใจอย่างอื่นละ ขึ้นอย่างเดียวเลย มันจะยังไงเนี่ย ขึ้นหน่อยสิ รีบๆขึ้นหน่อย อ้าว ขึ้นขึ้น ขึ้นไป แล้วก็ไปทางไหน convoy เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ convoy อยู่ไหน ให้มันจบที่ convoy นี้ไหม หรือว่า convoy นี้ ไป ไป คอนวอย ไป ไป สองกิโล ขึ้น ขึ้นให้สูงสูง ไปให้ไกลๆ
Nada que reportar por el momento. Continuamos con la búsqueda de los
ไป
Las tropas hostiles abandonaron esta zona. Todas las unidades salgan del servicio.
ไปเลยครับ เอาให้มันดีๆ เงียบๆ ปราณีตปราณีต อย่าให้ อย่าให้เสียหลัก อย่าให้เสีย จัดไป จัดไป จัดไปครับ อ่า แท็กไปเลย ไปไกลนู่น นี่ไง
Got a chopper.
นั่นแหละ ต้องอย่างนั้นครับ แล้วก็ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ
Fuck, engage.
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ
Escort vehicle destroyed.
เออ ต้องอย่างนั้นสิ
Good to go.
อ่ะ มึงยังอีกเหรอ มึงยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย มึงยังไม่ตายเหรอ อ้าว ก็
Escort destroyed.
เอ อ ต้องอย่างนั้นสิ
Fucking smoke the helo.
อ่า ต้องอย่างนั้น แล้วก็มึงด้วย มึงด้วย มึงด้วย มึงด้วย
Escort vehicle destroyed.
อ่า โอเค แล้วก็ลง ลงมาดีๆ อ่า ขอบคุณครับ ลงมา แล้วก็ไปแท็กกันไป โอเค ได้อีกแล้วห้าพัน มาอีก มาเร็วๆมาไหนอีก เอ้ย ไม่ใช่ละแป๊บนึง ลงก่อน ลงก่อน ต้องเป็น driver ดิ อ่า โอเค ไปไปไปที่ไหนอีก มีที่ไหนอีก มี ที่ไหน
Go ahead, I'll meet you.
มีที่ไหนอีก นี่ตรงนี้ มาตรงนี้ มีไหมหรือจะเอาไม่ไปไหนอีก อ่า โอเค ไปนี้ก็ไปนี้
Sure are a lot of lights and switches up here.
ไป
You really ought to let me drive.
ห้ากิโล นิดๆหน่อยๆ ไม่เป็นไร ไป อีกนิดเดียว ไม่เยอะหรอก แล้วเดี๋ยวเราไปเล่น mission หลักกัน วิดีโอต่อไปแล้วกัน <laughs> อันนี้นานแล้ว สิบห้านาทีแล้วยังไม่ได้เล่น mission ยังไม่ได้เล่น mission ปกติเลย เล่นแต่ mission รองไง บอกแล้วเล่นเกมยังไม่รู้เลยครับว่ามันจะเป็น mission หลักหรือ mission รองยังไม่รู้เลย บอกไม่ถูก คือมันแล้วแต่อารมณ์ไงครับ แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมพอมันได้จังหวะได้เฮลิคอปเตอร์ดีนี่คืออยากจะเล่น mission รองๆไปให้หมดเลย แบบนี้แหละ ไป โอ้ควันเฮลิคอป เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งนะ ควันเฮลิคอปเตอร์มาเยอะแยะเลย เยอะมาก อ่ะ ไปถึงแล้ว ก็ได้แล้วล่ะ แค่นี้แหละ ไป อืม อ่า ยังไงดี ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ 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 ตรงนี้ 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 นดนด
There's a non-armored vehicle tagging along.
ยิงเลยยิงยิง
Escort car's been destroyed.
อ่า
Oh, here we go.
ยังอ่ะยังอ่ะ
They've seen us.
ยังใช่ไหม อ่า เรียบร้อยครับ ไปอีก แหม
A non-armored vehicle is escorting the
อ่า เรียบร้อย
These fuckers look weak.
ลงมา
Is that guy sleeping?
ลงมา tac supply ก่อนดีกว่ามา แล้วค่อยหนีไป มันระเบิดแล้ว ไป เดินไป tac supply ก่อน อย่างอื่นที่หลัง ไป tac supply ก่อน
We're clear. You want to check the truck for supplies?
โอเค เรียบร้อยครับผม ยิงอีก อ้าว ยิงอยู่ไหน อยู่ไหนของมัน เรียบร้อยครับ จบ หมดเรื่อง หมดราว อ่ะ อ้าวไม่เป็นไรหรอก ไป ขึ้นไป ผมว่าไปเล่น mission หลักได้แล้วนะเนี่ย หรือยังไงไม่รู้ แต่ควันดำปี๋แล้วตอนนี้เท่าที่รู้อะ เออ ต้องอย่างนี้สิครับ
Helo's fuck.
แม่งควันดำปี๋เลยเนี่ยตอนนี้ ตอนนี้ยังไง ตอนนี้ยังไง มึงยังไงอะฮะนิดยังไง อ่ะโอเค หมด mission นี้แล้ว จบแล้วตรงนี้นะ ไป เรา เรามาที่นี่กันดีกว่า นี่ ซันเมติโอ นะ แล้วเดี๋ยวเราเล่น mission ต่อไปไอ้วิดีโอต่อไปแล้วกัน วิดีโอนี้ไม่ไหว สิบห้านาที ยี่สิบนาทีแล้วนี่ยังไม่ทำอะไรเลย แค่นี้แหละ